ห้ามเก็บเด็ดขาดปลาตายน้ำแดงเกลื่อนชายหาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรดร.ธรเตือนไม่ควรเก็บปลามากินเสี่ยงเชื้อโรคเยอะวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฟซบุ๊ก กันตาฝ่องทาคูณจิรานนท์ได้มีการโพสต์ภาพปลาเกยตื้นตายเกลื่อนชายหาดพร้อมข้อความระบุว่าปรากฏการณ์ปลาตายน้ำแดงริมหาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรตั้งแต่อยู่ทะเลมาปีนี้เยอะที่สุดหลายล้านตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหาดทุ่งวัวแล่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาตายน้ำแดงต่อมาทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมและอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าหาดทุ่งวัวแล่นชุมพรมีปลาขึ้นมาตายจำนวนมากจึงอยากอธิบายให้เพื่อนทอนเป็นปรากฏการณ์ปกติคนแถวนั้นเรียกน้ำแดงชื่อเฉพาะมักเกิดตอนต้นฤดูฝนเมื่อน้ำจืดลงทะเลเป็นจำนวนมากพาธาตุอาหารลงทะเลสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนรวดเร็วเกิดแพลงก์ตอนบลูมที่ทุ่งวัวแล่นตามข่าวบอกว่าปีนี้ปลาตายเยอะกว่าปีก่อนๆเกี่ยวกับโลกร้อนไหมคำตอบคืออาจเกี่ยวบ้างเช่นน้ำร้อนทำให้ปลาตายง่ายขึ้นฝนตกเยอะน้ำจืดลงทะเลเยอะและอื่นๆแต่ผลกระทบจากโลกร้อนต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนด้วยข้อมูลตอนนี้คงบอกว่าเมื่อโลกร้อนขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อแพลงก์ตอนบลูมและปลาตายไม่เหมือนปะการังฟอกขาวที่เห็นชัดกว่าและอธิบายได้ตรงกว่าไม่ควรเก็บปลามากินแม้ไม่มีพิษแต่ถ้าตายมานานไม่สดอาจติดเชื้อผลกระทบโลกร้อนต่อทะเลเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโดยเฉพาะการเร่งปรากฏการณ์เดิมให้แรงขึ้นเช่นปะการังฟอกขาวแพลงก์ตอนบลูมภัยพิบัติเริ่มมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ